เนี่ยคนนี้เคยเล่นด้วยกันนะ ตอนหนูพาพวกพี่ไปขาย
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับคุณโด ลงโด ลงโด
ครับ
ไม่เปิดไมค์พูดได้ไงวะเนี่ย
ไม่มันบัก
เนี่ย บักบ่อย
อืม
ตาคือกดลุงโดไปขาย เออไปอีเวนต์ฆ่าสัตว์ใหญ่นั่นน่ะมันได้ท่าเต้นอันนี้นะ มันได้บัตรมันอ่ะ
ถ้าเต้นของอันไหน
อีเวนต์ใหญ่ อันนี้ไงที่เต้นอยู่นี่ไง
เหรอ
ใน RP ก็มีอยู่
ใช่
เออ
มัน
พี่เสียไปแล้ว 600
ถ้าอยากได้ไปซื้อเอาใน RP
ไป
ใช่
ฆ่าในไอ้นั่นอ่ะอ่าด่านอีเลนเกลอ่ะ
ค่าบอส รีวิกก็มี
ใช่ ดิวิกมีด้วยเหรอ เออใช่มี
รีวิกกับมิรามามีหมดเลยบัตรอะ
อืม
ใหญ่อะ มันจะได้โคตรเท่อะทำคลิปลง สตอรี่
อืมอืมอืม
อ่ะผมโดดเหรอ
มีแต่
Let's head to
ใช่ครับ
Granhus.
หัวเครื่องบอกอยากโดนเรียก
ให้ผมโดดไปลงเดือดอย่างเดียวอ่ะดิ
ได้ครับได้
เออ มีแต่คนบอกว่าหาเฟซใหม่หนูไม่เจอหาไม่เจอแล้วหนูพิมพ์ถูกไหมก่อน
今のが限界だとしたら、とんだ期待外れだぜ。
間に合わなくなっても知らんぞ。
ไอ้ที่หนูใส่ เสื้อสีน้ำเงินปะ
ใช่ใช่
แยกเลยครับแยกเลย
เจออย่าง
ฮะ
ละผมนะละผมนะตอนเนี้ย เพราะหนูเปลี่ยน โปรไฟล์ใหม่ตอนแรกคือใส่ แว่น
Watch out!
แล้วก็มัดผมจุก
โอเค
ใช่ไหม
ตัว
เนาะโหลดออกบ้านไม่ได้
เอาดูดิหนูบาร์ถ้าวิ่งเหมือนบอทอีกแล้วดูดิดูดิ หนูบาร์เข้า จบเลย ไปไหนดีอะ โอ้ยทำไมหนูชอบบักถ้าวิ่งเนี่ย
อืม ก็เห็นวิ่งไวอยู่นะ
ไม่มันเพิ่งดีถ้าหนูบาร์แล้วหนูต้องได้ปลดจากการวิ่งอัตโนมัติแล้วค่อยมาวิ่งใหม่ไง มันถึงจะได้
อืม
ไปดูเสาชุบไหม
กำลังตาม
โอ้ย ดูดิดูดิพี่เห็นไหมเห็นไหม
อืม
มันบอดอะ เออเดี๋ยวจะรอคน
มีตัวไปครับ
เออ
ตัวขี่รถผ่าน
ไหน
ใช่ครับมีตัวขับรถไป
นี่สนใจบอทไปจ้าพ่อหนุ่ม จอดไหม
โดนไปหลายนัด
เขาอยู่ฝั่งไหนอะ
โดนไปหลายนัดอยู่
กำลังจะมาเอาบอทเลย
มีคนเอาคนสามไหม หนูได้แล้วอันหนึ่ง
ผมหรือเปล่า ใช่
อะไร
ผมยิงไปนี่แหละจากเสาชุบนี่แหละ ใช่ครับ
อุ้ยเต็มเลยเต็มเลยข้างหน้าผมเต็มเลย
พอเห็นเขาจอด
เต็มเลยนี่นี่ นี่
Watch out! Marked a location.
เล่นก่อนเล่นก่อนไม่เป็นไรเกิดใหม่ได้อยู่
เสียงพี่สาวเขาคุ้นนะ เสียงคุ้นนะ
ไปมันเห็นผมมันเห็น
พี่กด
ถอยพี่ไปกินเลยน้อง
พี่เบอร์สามอายุ ชื่ออะไร
อุ้ยไม่น็อก เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอยิงก่อนเดี๋ยวค่อยตอบ
โอ้เสียดาย
อยู่ในบ้านนี้ตัว หนึ่ง
Watch out!
ใช่ครับแล้วก็อยู่หลังหิน
Marked a location.
ตรงข้างเนินนั่นละตัวหนึ่ง
ฝั่งนู้นเลยเหรอ
บ้านตัวหนึ่งอะหลายตัวเลยอะโดนยิงตายละเหลือบ้านหลัง นี้ตัวเดียว
Watch out!
หลังหินนั้นยังอยู่นะหลังหินที่ผม
Watch out!
mark อะ
โดนยิงน็อกไปละไอ้ยิง ตายไปละ
Watch out!
ยังนะยังยืนอยู่เลย
ใช่เหรอเมื่อกี้ควันขึ้นเลยนะ
ใช่ใช่ยังยืนอยู่หลังหินครับ
มีสองตัวหรือเปล่า หลังหินไหน
Watch out!
เฮ้ยมันเคี้ยวไอ้นี่วะเอา
Help!
เฮ้ย โอ้โหมัน โอ้ย
เดี๋ยวไปรีบให้
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เออ
อ๋อแล้วน้องผมวิ่งไปฝั่งนู้นไวเท่าวะ
เรา
Watch out!
ไว้
Awesome.
ว่าเสียง
ตัวนี้ยิงตัวนี้ตายยังอ่ะ
I'm recalling a teammate. Thanks.
อ่ะกลับไปเก็บวิญญาณหนูไป
โอ้ วิญญาณ วิญญาณหนูจะเหลือไหม
เมื่อกี้เบอร์สองถามอายุพี่ใช่ปะ
ใช่อายุแล้วก็ชื่อ
ไหม โอ้พี่ชื่อจอยพี่อายุก็25นะ อีกไม่กี่วัน25นะ
เสียงโคตรคุ้นอะ
เสียงเหมือนใครหรอ่
ก็บอกอยู ก็เดินมาอยู่แคนพี่นี่แหละอยู่แคนเดียวกันกับพี่นี่แหละ
พี่เขาเปลี่ยนชื่อหรือเปล่า
ใช่
เมื่อก่อนชื่ออะไรก่อน
อ่าชื่อสวยดอกกับคุณใส แล้วก็ชื่อดอกอีกอันคุณไหม
อ๋อสวยดอก
อ่า
พี่ดอกใช่ไหม
อ๋อยัง
ใช่เขาส่วนมากเรียกพี่ดอกพี่ดอกกัน
เออ
ก็บอกอยู่ว่ารู้จัก
เมื่อก่อนชื่อดอก
เอาที่ว่า
กัน
ปะ
เฮ้ยใครวะ
ไม่ฟัง
หนูชื่อบัวไงหนูบัวไงพี่
เนี่ย บัวเหรอ
ไอ้บัวไง
อย่าลบเพื่อนหนู
เออ ก็ยังว่าเสียง
โอ้ย
เออ
คุ้น
บัวเขาไม่ได้ลบแค่เพื่อนหนูเขาลบทุกคนน่ะ
เสียงคุ้น อืม
ๆ <laughs> อุ้ยโทษทีครับโทษที
อะไร อ่ะ คือว่าเสียงโคตรคุ้นอ่ะ
อืมก็ว่าอยู่เสียงคุ้น
อ่ารู้จักกับพี่ด้วยเหรอ พี่โด
ๆใครปาอะไรใส่
อะไร ลุงโดอ่ะ
เอาเดี๋ยวนี้เล่นกับตาแก่ไหมเนี่ย
ก็ว่าอยู่หนูว่าเสียงโคตรคุ้น ก็เห็นพี่เขาออนอยู่นะเสียงคุ้นมากแต่จำไม่ได้ว่าใครพยายามนึกไม่ออก
อืม อ่า
นี่ขนาดอายุแค่นี้นะความจำหนูลืมหมดแล้วเนี่ย
ไม่คือหนูไอ้นั่นไง
อืม
หนู
อ๋อลืมไปเดี๋ยวนี้มีแฟนเออก็ลืมพวกพี่พงพี่ๆหมดแล้วเออก็เป็นเงี้ย
ว้าย
เออ
บอกไปเลยของมันต้องมีอย่างนั้นอะบอกไปเลยของมันต้องมี
อย่า เออของมันต้องมี
ใช่
ขนาดพี่ยังก็รุ่นน้องแบบ
จะปล่อยให้ตัวเองชราภาพไปแล้วไม่มีใครคุยไม่เอาไม่ดีไม่ดี
ใช
ถึงขั้น
โทษทีครับไม่ได้
่
ชราภาพเลยเหรอ
ว่าแก่นะ <laughs> เออ
ชราภาพเลยเหรอ
ไม่ได้ว่าแก่นะ
พวกหนูยังไม่เหมือนพี่ไงพี่น้องนะเออขอไก่เนี่ยนะได้แค่ไก่ฟรีเอาแค่นี้พอเป็นแค่นี้พอ
อ๋อหนูขอไก่ไงพี่ก็ให้ไก่ก็ถูกแล้วไง
เออขอไก่ให้ไก่ไง
ก็ใช่ไงพี่แล้ว
ไม่ได้ขออย่างอื่นไง
เออ
ขออะไรคอปเตอร์อะได้ไหม
ใช่ ฮะ พอไหม พอไหม
เออ
บอกเลยขอเครื่องบิน
ยูเออ
ขอนี่แบบ
เครื่องบินใหญ่อะเกือบหมื่นยูอะเออ
ยูซีอะพอไหม
ขอนี่แบบขออะไรได้หมดอ่ะ
เอออ๋อ
ไข่ไข่ขออะไรได้หมดไม่มีหรอก
โอ้ยเยอะ
ลองเป็นสาวพี่เขาดูดีเดี๋ยวพี่เขาเปย์ให้เองเออ
อืมสาวพี่เขา
ง่าย
ไม่คุณเนี่ย
อืมอืม
พี่เขามองไม่พี่เขาไม่มองมาทางเราหรอกพี่
ๆอะเขามองอย่างอื่นใช่ไหมที่ไม่ได้มองมาทางเราคือมองอย่างอื่นแทน อุ้ยหยอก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 
อืม
พี่เขาสาวเยอะอยู่แล้ว
ไม่มีครับน้องทั้งนั้นแหละ
เออน้องทั้งนั้นแหละเดี๋ยวก็เป็นน้องใต้เตียงแล้วแหละ
ใช่ นี่ผีใต้เตียงนี้เหรอ
มันอาจจะไม่ถึงเวลาเขาไงเออประมาณสัก50แล้วเขาค่อยมีประมาณนั้นแหละเออ
สัก50
เดี๋ยวให้ซะเยอะเลยอายุอ่ะ
อ่ะมีเหรียญเหลือแค่นี้เอาไป
มีใครมีเหลือสัก5 เหรียญไหมครับ
ทำไมมันเงียบจังเนี่ย
ทิ้งไว้ หน้าตู้
พอไหมเพื่อนไม่พอไม่เป็นไรนะ
ทิ้งไว้หน้าตู้สองเหรียญอะ
ขอบคุณโอ้ยเยอะเกินเพื่อน ผมจะเอาแค่กิฟต์เฉย
คิดไร
ๆมาครับเฮ้ย อ้าวแล้วผมทิ้งอะไรไปวะเนี่ย ขอบคุณครับ
ย้ายไปอยู่แคนใครเนี่ย
แก่และแก่
อะ
ฮะหนูเหรอ
ย้ายไปอยู่แคนใครอ่ะ อยู่แคนลาซาด้าบอกว่าเนี่ยเพราะว่าชื่อข้างหน้าเป็น
หนูอยู่แคน
ของมันของแคนลาซาด้า
ฮาเลมไง
ต้องตกใจ
คนละเจนแล้วมั้ง
หนูอยู่แคนฮาเลมแคนของ พี่ต่อ พี่ต่อ
ใครวะจำชื่อไม่ได้วะหัวแคนเป็นผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
รู้จักพี่บอมไหม ผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชายน่าจะเป็น
แคนพี่ต่อ
ลาซาด้าวะที่ชอบเรียกเขาว่าลาซาด้า
มาชบ
ไม่รู้น่าจะใช่
แต่ก่อนเขาจะตั้งชื่อข้างหน้าเป็นแคนแล้วข้างหลังคือเป็นลาซาด้า
ไม่รู้ อันนี้คือเจนสองอยู่เจนสองไม่ได้อยู่เจนหนึ่งเจนหนึ่ง หัวหน้าแคนคือ
นี่เป็นผู้หญิงก็เป็นเจนสองอะผู้ชายถูกแล้ว
ใช่
ใช่
เจนหนึ่งเจนหนึ่งคือผู้หญิงชื่อมีอา
ใช่ ไปเล่นกับเขา อยู่สุ่มไปเจอเมื่อวานนี้
Watch out!
นางเป็นหัวแคน
แล้วเหรียญตรงนั้นไม่พอเหรอครับเพื่อน เอาคูณสามที่
ลืมซื้อก็มา
ก็ว่าอยู่เสียง
ผมไหมอ่ะ
จ้า
โคตรคุ้น เสียงโคตรคุ้นพยายามนึกนึกไม่ออกแล้วพี่ก็เปลี่ยนชื่อด้วยดิ
ว่าผมมีคูณหกอันหนึงคูณสามอันหนึงเพื่อนเอาคูณสามไปใช้ไหมอ่ะ
ใช่เปลี่ยนชื่อ
หนูก็มีคนสามมีคนเอาไหม
เอาคูณสามหก
อุ้ยเขายิง
พยายาม
สองอันจะ
กันข้างนอก
นึกว่า
ได้คูณหก
เต็มเลยเนี่ย
เสียงใครโคตรคุ้นอะ แล้วก็นึกไม่ออก
โอ้ยมีคนด้วย
ใช่ไหม
อ๋อเขาน็อก
โอ้ยไม่ต้องบอกเบอร์สามเลยบอกเบอร์สาม
อ๋อไอ้นี่ตัวน็อกให้
เบอร์สามเขาแบบตึงอยู่แล้ว
Help!
เฮ้ยหลังมา
Watch out!
ฝั่ง นู้น
Watch out!
เอ้า
ซ้ำเลย
นู้น
โหไม่ทันช่วยไม่ทันน่ะ
อะไร
อะไรตัวฝั่งนี้หายไปไหนหมดอะ
ผมก็นอน นั่นแหละเหลือเจ้าตัวฝั่งรถมั่ง
Marked a location.
โอ้รถที่ยังสวยอ่ะอย่าพูด
ไม่โดนทั้งนัด มอไซค์ข้ามบ้านคุณ
อ้าวตัวหลังที่ยิงบัวไปไหนเนี่ย
ฝั่ง ใช่ฝั่งนี้แหละตัวที่ยิงหนูอ่ะ
Watch out!
เป็นกล่องเราไม่ใช่เหรอเห็นศพอยู่
ตัวที่ยิงบัวตายแล้วครับ เหลือไอ้ฝั่งนู้นรถคว่ำตายเอ้ยรถคว่ำไปอยู่สองตัว
Awesome.
ใช่มันไปทางสามแยก อ้าวทางฝั่งเนินตายหมด แล้วเหรอ
Watch out!
ไม่รู้ครับตอนนี้เข้าวงก่อนละกัน
เลยคนแก่เลย
Watch out! Marked a location.
เอาเฮ้ยคนยิงผมนี่มา เกือบแล้ว โอ้นอนเป็นงูตรงนั้นเลยว่ะเห็นแล้ว
Watch out! Watch out!
ไม่เห็นแล้วนะครับ
เฮ้ยใครปาเน็ตใส่ก่อนเดี๋ยวนะปั๊มยากัน
เหลืออีกสี่คนเลยนะ
ฝั่งหน้าผมหมดเลยเนี่ย
มันอยู่กับตัวอื่น
Help!
โอ้ยหลังยิง มาไงก้อนหลังเนี่ย
Watch out! Awesome. Watch out!
นี่เลยไอ้หมอนี่จะเข้าวง ไอ้หมอนี่กำลังเข้าวงไอ้มันจกศพผมอยู่
ชื่อพี่ดอกนี่คือเคยสุ่มไปแล้วเจออยู่นะคนยิงอ่ะ
เอามอไซค์
เจอชื่อนี้อยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นพี่อ่ะ
ฮะ อ๋อ ไม่ค่อยได้เข้าเชียร์ด้วยส่วนมากเล่นแต่เกม
Awesome.
อืมก็เคยเห็น
Awesome.
เจอ
ใช่ครับน่าจะอยู่แถวๆเนิน
ใช่เหลือตัวเดียวตัวที่ยิงผมเนี่ย
Marked a location.
มันขี่มอไซค์
ขี่มอเตอร์ไซค์ผม
Awesome.
สวย
เออ
โอ้ย
Awesome.
มันกล้าขี่ชนเหรอ
มอไซค์มันจะชนคนตายได้อยู่
We're the best.
ล่วงเลย
อ้าหนูเต้นไม่ได้ หนูเต้น
We're the best.
เอาได้ MVP ได้ไงก่อน มีแค่3ตัวเองนะ
เห็นเขาบอกแบตจะหมดนะน่าจะไปเอาที่ชาร์จแบตหรือเปล่า
นี่ไง นี่ไงพี่ปูก็อยู่นี่ไงโคตรเมาอ่ะ
ทันไหมครับ
เอ้ยอยู่กับสาว
พี่เขาก็เปลี่ยนชื่อเหมือนกัน สองสอง
ใช่
อ๋อโอเค โอเคครับผม
บายครับผมลุงโด
โอเคครับบ๊ายบาย
เอา มันจะไปแล้วเหรอครับโอเคครับบ๊ายบายครับทุกคน
อืม